ตอนที่สิบสี่ พระมหาโมคคัลลานะ ใช้ฤทธิ์ปราบนันโทปนันทนาคราช นันโทปนันทนาคราช เป็นพญานาคตนหนึ่ง ซึ่งอาศัยอยู่บนสวรรค์ ชั้นจาตุมหาราชิกา เป็นพญานาคที่มีมิจฉาทิฏฐิ มีฤทธิ์มาก ในครั้งนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโปรดให้พระมหาโมคคัลลานะ ไปปราบนันโทปนันทนาคราช ด้วยวิธีแสดงฤทธิ์ ทรมานให้สิ้นฤทธิ์ ด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น ขอชัยมงคลทั้งหลายจงเกิดมีแก่ท่าน ดังปรากฏในพระพุทธชัยมงคลคาถาบทที่เจ็ด หรือที่เรียกบทสวดพาหุง ซึ่งเป็นบทสวดมนต์ที่เรียบเรียงขึ้น ถึงเหตุการณ์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงชนะพญามารในช่วงต่างๆ แปดเหตุการณ์ นันโทปนันทะภุชคัง วิภุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชเคนะทะมาปยันโต อิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิ จากพระไตรปิฎกฉบับมมร เล่มเจ็ดสิบ ขุททกนิกาย อัปปทาน เล่มแปด ภาคหนึ่ง หน้าห้าร้อยห้า และอรรถกถาขุททกนิกาย เถระคาถา สัตถิกนิบาต มหาโมคคัลลานะเถระคาถาที่หนึ่ง สมัยนั้น อนาถบิณฑิกะคฤหบดี ได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วทูลนิมนต์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์โปรดเสด็จมารับภิกษาหาร ในเรือนของข้าพระองค์ พร้อมกับภิกษุสงฆ์ห้าร้อยในวันพรุ่งนี้ ในเวลาใกล้รุ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรวจดูหมื่นโลกธาตุ นาคราชชื่อว่า นันโทปนันทะ มาสู่คลองแห่งพระญาณ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงเห็นอุปนิสัย แห่งไตรสรณคม จึงทรงรำพึงว่า นาคราชนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่เลื่อมใสในพระรัตนตรัย ใครหนอจะพึงปลดเปลื้องนาคราชนี้ ให้พ้นจากมิจฉาทิฏฐิได้ ทรงเห็นพระโมคคัลลานะ เมื่อราตรีสว่างแล้ว ตรัสเรียกพระอานนท์มาว่า อานนท์ เธอจงบอกภิกษุทั้งห้าร้อยว่า พระตถาคตจะเสด็จจาริกไปในเทวโลก ในวันนั้น พวกนาคจัดแจงพื้นที่สำราญ สำหรับนันโทปนันทนาคราช เอาเศวตฉัตรทิพย์ กางบนรัตนบัลลังก์ทิพย์ อันนาคนักฟ้อนสามประเภท และนาคบริษัทห้อมล้อม กำลังนั่งคอยข้าวและน้ำ ที่เขาจะให้เอาเข้าไปตั้งในภาชนะทิพย์ทั้งหลาย ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงกระทำโดยประการ ที่จะให้นาคราช แลเห็น จึงทรงเสด็จมุ่งไปยังดาวดึงส์เทวโลก ทางเหนือวิมานของนาคราช พร้อมกับภิกษุ ผู้ทรงอภิญญาห้าร้อย นันโทปนันทนาคราช แลเห็นพระพุทธองค์และภิกษุห้าร้อย เสด็จผ่านไปเหนือตน เกิดทิฏฐิอันลามก เห็นว่าพวกสมณะโล้นเหล่านี้ไปยังภพดาวดึงส์ ทางเบื้องบนภพของเรา โปรยละอองเท้าบนกระหม่อมของเรา จึงลุกขึ้นไปยังเชิงภูเขาสิเนรุ ละอัตภาพจากมานพ เป็นพญานาค เอาขนดหางวงรอบภูเขาสิเนรุ ซึ่งสูงประมาณ แปดหมื่นสี่พัน โยชน์ไว้เจ็ดรอบ แผ่พังพานไว้เบื้องบน แล้วเอาพังพานคว่ำลง ปิดภพดาวดึงส์ไว้ ไม่ให้มองเห็นภพดาวดึงส์ ท่านพระรัฐปาละ ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อก่อนข้าพระองค์ยืนที่ตรงนี้ ก็มองเห็นภูเขาสิเนรุ และภูเขาที่ล้อมรอบ เห็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เห็นปราสาทเวชยันต์ เห็นธงในเบื้องบนปราสาท ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุ อะไรเป็นปัจจัย บัดนี้ข้าพระองค์ไม่เห็นภูเขาสิเนรุ ไม่เห็นดาวดึงส์เลยพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสว่า รัฐปาละ นาคราชชื่อนันโทปนันทะ โกรธพวกเธอ จึงเอาขนดหางวงภูเขาสิเนรุเจ็ดรอบ ปิดเบื้องบนด้วยพังพาน ปิดภพดาวดึงส์ไว้ ท่านพระรัฐปาละ ท่านพระภัททิยะ ท่านพระราหุล ต่างกราบทูลอาสาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ขอทรมานนาคราชนั้น แต่พระบรมศาสดาไม่ทรงอนุญาต ในที่สุด พระมหาโมคคัลลานะกราบทูลอาสา พระบรมศาสดาทรงอนุญาตว่า โมคคัลลานะ เธอจงไปทรมานพญานาค พระเถระละอัตภาพนั้น แล้วนิรมิตร่างเป็นนาคราชที่ใหญ่กว่า แล้วเอาขนดหางวงรอบนันโทปนันทนาคราช วางพังพานของท่าน เหนือพังพานของนาคราชนั้น แล้วกดเข้าไปกับภูเขาสิเนรุ ลำดับนั้น นาคราชโกรธจัด บังหวนควัน ฝ่ายพระเถระก็บังหวนควันยิ่งกว่า ควันของนาคราชไม่เบียดเบียนพระเถระ แต่ควันของพระเถระเบียดเบียนนาคราช ลำดับนั้น นาคราชจึงพ่นไฟ ฝ่ายพระเถระก็พ่นไฟยิ่งกว่า ไฟของนาคราชไม่เบียดเบียนพระเถระ แต่ไฟของพระเถระเบียดเบียนนาคราช นาคราชคิดว่า สมณะนี้มีอานุภาพนัก กดเรากับภูเขาสิเนรุ บังหวนควันและพ่นไฟ จึงสอบถามว่า ผู้เจริญ ท่านเป็นใคร พระเถระตอบว่า นันทะ เราคือโมคคัลลานะ นาคราชกล่าวลวงว่า ท่านผู้เจริญ ท่านจงดำรงอยู่โดยภิกขุภาวะแห่งตนเถิด พระเถระจึงละอัตภาพนาค เข้าไปทางช่องหูขวาของนาคราชนั้น แล้วออกทางช่องหูซ้าย เข้าทางช่องหูซ้าย แล้วออกทางช่องหูขวา เข้าทางช่องจมูกขวา แล้วออกทางช่องจมูกซ้าย เข้าทางช่องจมูกซ้าย แล้วออกทางช่องจมูกขวา ลำดับนั้น นาคราชอ้าปาก พระเถระจึงเข้าทางปาก แล้วเดินจงกรมอยู่ในท้อง พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสเตือนว่า โมคคัลลานะ เธอจงระวัง นาคมีฤทธิ์มาก พระเถระกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อิทธิบาทสี่ของข้าพระองค์เจริญมาก เป็นดังยาน ดังวัตถุที่ตั้งไว้ดีแล้ว ปฏิบัติแล้ว สะสมแล้ว นันโทปนันทะหนึ่งร้อยก็ดี หนึ่งพันก็ดี ข้าพระองค์พึงทรมานได้ ขยายความหนึ่ง อิทธิบาทสี่ตามที่แสดงไว้ตอนเขย่าปราสาทบุพาราม ของนางวิสาขา ท่านก็ใช้อิทธิบาทสี่ที่แก่กล้า เป็นเหตุให้แสดงอิทธิฤทธิ์ นาคราชคิดว่า ถึงแม้ตอนที่พระเถระเข้ามาเราไม่เห็น ในเวลาออก เราจะเคี้ยวกินเสีย จึงกล่าวว่า ท่านผู้เจริญ ขอท่านจงออกมาเถิด อย่าเดินจงกรมไปมา ภายในท้อง เบียดเบียนข้าพเจ้าเลย พระเถระได้ออกมายืนอยู่ข้างนอก นาคราชจึงพ่นลมทางจมูก แต่ไม่อาจกระทบแม้ขุมขนของพระเถระให้สั่นได้ นาคราชคิดว่า สมณะนี้มีฤทธิ์มากนัก พระเถระเปลี่ยนอัตภาพเป็นบัน คือครุฑหรือนกอินทรีเพื่อติดตามนาคราช ในที่สุดนาคราชรีบเปลี่ยนอัตภาพเป็นมานพน้อย กล่าวว่า ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอถึงท่านเป็นสรณะ ดังนี้แล้ว ก้มลงกราบที่เท้าของพระเถระ พระเถระกล่าวว่า นันทะ พระศาสดาของเราเสด็จมาด้วย เราไปกัน แล้วพาไปยังสำนักของพระบรมศาสดา นาคราชถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วกล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ขอถึงพระองค์เป็นสรณะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า นันโทปนันทะ เธอจงเป็นสุขเถิด แล้วเสด็จไปยังนิเวศของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีตามที่ทรงรับนิมนต์ ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เหตุไรพระองค์จึงเสด็จมาสายพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า เพราะมีการต่อสู้ของโมคคัลลานะกับนันโทปนันทนาคราช ท่านอนาถบิณฑิกะทูลถามว่า ใครชนะใครปราชัยพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า โมคคัลลานะชนะ นันทปราชัย ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงรับภัตตาหารโดยลำดับเดียวตลอดเจ็ดวัน ข้าพระองค์จักกระทำสักการะ แก่พระเถระตลอดเจ็ดวันดังนี้ แล้วให้กระทำสักการะใหญ่แก่ภิกษุห้าร้อย มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานตลอดเจ็ดวัน ด้วยเหตุการทรมานนันโทปนันทนาคราชดังนี้ ขยายความสอง นันโทปนันทนาคราช ขอถึงพระพุทธองค์เป็นสรณะ คือท่านรับไตรสรณคม และในพระสูตรนี้มิได้กล่าวว่าท่านบรรลุธรรมระดับใด ดังนั้นจึงอนุมานได้ว่าน่าจะเป็นเพราะปฏิสนธิด้วยทวิเหตุ โดยอนุมานจากคัมภีร์อภิธรรมมัตถสังคหฎีกา ปริเฉทที่ห้าเล่มหนึ่งหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดภูมิจตุกะ นันโทปนันทนาคราช น่าจะเป็นนาคทางทิศตะวันตกของเขาสิเนรุ มีท้าววิรูปักขะเป็นผู้ปกครอง จึงเป็นนาคเทวดาไม่ใช่นาคเดรัจฉาน ส่วนนาคที่หลับอยู่จนพระโพธิสัตว์ มาลอยถาดตกลงไปกระทบ จึงตื่นขึ้นมาเป็นเดรัจฉาน อีกประการหนึ่ง คือนาคที่เป็นเดรัจฉาน ไม่มีวิมาน อ้างอิงจากอภิธรรมมัตถสังคหฎีกา ปรมัตถโชติกา ปริเฉทห้า เล่มหนึ่ง หน้าหนึ่งร้อยหกถึงหนึ่งร้อยแปด จาตุมหาราชิกา เป็นชื่อสวรรค์ชั้นแรก ที่อยู่ล่างที่สุดในหกชั้น ตั้งอยู่บริเวณรอบสี่ทิศของเขาสิเนรุ เสมอกับยอดเขายุคันธร มีมหาราชทั้งสี่ คุ้มครองโลกในสี่ทิศ เรียกว่าท้าวจตุโลกบาล ได้แก่ หนึ่ง ท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวระ อยู่ทิศเหนือของเขาสิเนรุ ทำหน้าที่ปกครองเทวดา ยักษ์ สอง ท้าววิรุฬหกะ อยู่ทิศใต้ของเขาสิเนรุ ทำหน้าที่ปกครองกุมภัณฑ์ คือเทวดาอสูร สาม ท้าววิรูปักขะ อยู่ทิศตะวันตกของเขาสิเนรุ ทำหน้าที่ปกครองเทวดา นาค อนุมานว่านันโทปนันทนาคราชน่าจะอยู่ชั้นนี้ สี่ ท้าวทัตตระถะ อยู่ทิศตะวันออกของเขาสิเนรุ ทำหน้าที่ปกครอง คันทัพพเทวดา เหตุที่พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงอนุญาตให้พระเถระท่านอื่น มีพระรัฐปาละเป็นต้น ปราบนันโทปนันทนาคราช เพราะเนื่องด้วยวสี ความรวดเร็วว่องไว ไม่ติดขัดในการแสดงฤทธิ์ ของพระเถระเหล่านั้น ไม่สามารถสู้กับนันโทปนันทนาคราชได้ แต่ท่านพระมหาโมคคัลลานะ มีความสามารถในวสีอย่างรวดเร็ว ดังปรากฏในพระไตรปิฎก เล่ม หกสิบแปด ขุททกนิกาย ปฏิสัมภิทามรรค หน้า แปดร้อยแปดสิบหก ท่านพระสารีบุตรได้กล่าวว่า วสีในการแสดงยมกะปาฏิหาริย์ ย่อมมีกับพระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้น แต่สำหรับการเข้าสมาบัติได้อย่างรวดเร็ว เพียงแค่ดีดนิ้วมือย่อมมีกับพระมหาโมคคัลลานะ ในการทรมานนันโทปนันทนาคราช ท่านพระสารีบุตรเรียกวสีนี้ว่า สมาปัจชนะวสี คือความรวดเร็วในการเข้าสมาบัติเพื่อแสดงฤทธิ์